มหาลัยบูรพาอ๋อเดี๋ยวผมเชิญท่านสุรินทร์นะครับเดี๋ยวผมจะพูดผิดไปเพราะว่าไม่มีในสคริปต์นะครับขอเรียนเชิญเรียนเชิญท่านสุรินทร์นะครับขึ้นมาชี้แจงนะครับในเรื่องของการที่เซ็น MOU สำหรับวันนี้ครับเชิญครับขอเสียงปรบมือท่านอีกครั้งครับ
วันนี้ทั้งวันเนี่ยผมว่าผมตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นเนื้อหาสาระนี่เพียบเลย นะฮะมันเยอะมากแล้วก็เป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ ฟังคุณชัยรัตน์ก็โอ้โหสามเดือนเลยผมว่าผมจะจะไปที่ท่านครับท่านนายกสมาคมสปาเวลเนสภาคตะวันออกครับ ขอขอคารวะแล้วครับ เราได้ความร่วมมือดีๆจากภาคเอกชนมาก จากกฎบัตรที่ท่านถาปนาเนี่ยโอ้โห ผมซึ้งใจจริงๆนะครับซึ้งใจจริงครับ กดบัตร ไม่ได้กดบัตรแทนกันในสภานะครับ นะครับ มันเป็นมันเป็นองค์กรที่โอ้โหมีแต่ให้อะนะให้ให้ ไม่ได้มาแข่งขันกันจริงๆอย่างที่ท่านชัยรัตน์พูด นะเป็นสถาบันเป็นองค์กรที่ อยู่แล้วมีความสุข อยู่องค์กรของท่านดรแดนก็มีความสุข ผมเข้าไปใหม่ๆผมก็ยังงงๆเลยมาทำไมอันนี้ผมนึกผมจะมาเรียน อี อี ซี ซะหน่อยนะที่ไหนได้โอ้โหแบ่งกลุ่มแบ่งประเทศโอ้อะไรกันเยอะแยะเลยฮะแต่มันก็สนุกดีฮะ นะเสียดายที่เวลาผมอาจจะทุ่มเทให้กับสถาบันท่านอาจารย์น้อยไปนิดนึงรู้สึกว่ามีความผิดติดตัวหน่อยหนึ่ง จะจะจะให้ดอกเบี้ยทีหลังครับ <laughs> นะครับก็ก็โอเคครับผมผมต้องขอบคุณจริงๆครับวันนี้ที่เกิดขึ้นได้ นะที่ที่เกิดขึ้นได้ในวันนี้นะครับจากความร่วมมือกันหลายๆด้านนะครับหลายๆด้าน นะครับและแล้วก็การเสวนาวันนี้เนี่ยเป็นการเสวนาที่การันตีว่าไม่เหมือนใคร เสวนาแบบมาพูดทีละคนเออเอาสิเอองงเลยฮะพูดทีละคนครั้งแรกเราเราที่แรก
ผมงงเป็นคนแรกเลยครับ
เออครับไม่เป็นไรครับก็ท่านดูครับบนเวทีครับโลโก้จะเป็นสิบเสวนาก็จะมาพูดกันเยอะแยะผมก็ถามโต๊ะตรงไหนวะเอาทีละคนนะ นะทีละคนนะครับนะฮะมันก็เป็นเป็นเรื่องที่ อ่าก็ทุกอย่างเนี่ยปรับปรุงเปลี่ยนแปลง แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะครับ และสุดท้ายของ การ มีนัดกันในวันนี้นะฮะก็คือการที่จะทำพิธี ข้อตกลง MOU นะครับต้องขอ อภัยกับท่านผู้มีเกียรติสักเล็กน้อยว่าการ MOU ที่อยู่บนเวทีที่ท่านเห็นนั้นเรามีการ MOU อยู่สองมหาวิทยาลัยมาข้างหน้ากันหมดจ้ะ นะฮะเป็นการ MOU สองมหาวิทยาลัยคือของม.บุรพามาข้างหน้าอีกมาข้างหน้าอีกเดี๋ยวข้างหลังจะมียืนพยาน นะฮะ มาตรงนี้ เราไม่ได้ใช้พนักงานโรงแรมครับ เราใช้แม่บ้านเรากับเลขา ของเราต้องเป็นหมดทุกอย่าง นะฮะเป็นหมดทุกอย่างนะครับ ต้องขออภัยครับว่าวันนี้เราจะมีการเซ็น เอ็ม โอ ยู เอ็ม โอ ยู เพียงมหาวิทยาลัยบูรพา นะครับส่วนมหาวิทยาลัยพายัพนั้นท่านอธิการ แล้วก็คณาจารย์นะฮะทั้งสี่ท่านก็บินมาจากที่เชียงใหม่ มาร่วมกับเราด้วยแต่ยังมิอาจจะ ลงนามได้ อันเนื่องมาจากท่าน รักษาการอธิการบดีซึ่งกำลังจะเลือกตั้งเดือนหน้า นะฮะเดี๋ยวท่านกลัวว่าถ้าท่านเซ็นไปแล้วจะไม่ได้เป็นอธิการเดือนหน้านะครับ <laughs> หยอกเล่นครับท่านเดินท่านนะครับก็ต้องขออภัยครับเราจะมีการเซ็นของต่อไปคงจะต้องไปที่เชียงใหม่ตอนนี้ท่านจะออกค่าเครื่องบินแต่ผมไป นะฮะตอนนี้ผมออกค่าเครื่องบินท่านมาก่อนนะฮะก็เราจะเซ็นกันตอนนี้ก็คือจะมีด้วยกันทั้งหมดนะฮะ ห้าท่านด้วยกัน นะสี่ห้าองค์กรนะครับองค์กรหลักก็คือ มหาวิทยาลัย บูรพาโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรมารุต ทำหน้าที่แทนอธิการ ท่านบอกท่านเซ็นได้ นะฮะท่านเซ็นได้ ท่านมารุตนะอยู่นะฮะท่านเซ็นได้ครับอันนี้เซ็นได้ครับอธิการไม่ต้องมาท่านได้รับมอบหน้าจะเซ็นได้ แล้วก็ ฝ่ายที่อยู่กดบัตรนะครับวันนี้ท่านประธาน กดบัตร ท่านให้เกียรติมาเองเลยครับท่านพร พรนฤทธิ์นะครับป้ายอยู่ไหนเอ่ย นะครับ ป้ายท่าน พรนฤทธิ์อ๋อขอบีนะครับแล้วก็ คุณชัยรัตน์นะนายกสมาคมสปาเวลเนส ก็อีกท่านหนึ่งก็คือท่าน ภูวนาถนะฮะที่เมื่อกี้พูดถึงแพลตฟอร์มให้พวกเราฟังนะครับสี่ท่านขอขอเรียนเชิญครับขอเรียนเชิญที่โต๊ะเลยครับ
ฉบับล่าสุด
คุณโอ๊ตคุณโอ๊ตโอ๊ตเซ็นในนามเวลเนส นะฮะ ส่วนคุณสุรินทร์เป็นแค่แค่พยาน นะครับเป็นแค่แค่พยาน โอเคนะครับเอาท่าน
ครับเนื่องจากว่าตอนนี้นะครับทางผู้ร่วมลงนาม MOU นะครับก็ ครบหรือยังครับตอนนี้ครบยังเหลืออีกท่านหนึ่งนะครับ
ท่านใครเอ่ย
ครับท่านชัยรัตน์นะครับเชิญครับ
เสียรับมาแล้วครับเสียรับมาแล้ว
อ๋อท่านชัยรัตน์ท่านท่านคุณภูวนาถครับเชิญ
ท่าน บัวนาครับเชิญครับ
เซ็น MOU นะครับจะให้ทางท่านพรนฤทธิ์นะครับจะมีเอกสารอยู่ MOU ห้าเล่มให้ท่านเซ็นเซ็นเสร็จแล้วก็ท่านส่งเซ็นครบห้าเล่มแล้วก็ส่งทยอยมาเรื่อยนะครับ กลับเรียนเชิญครับ
โอเคครับแล้วแล้ว
แล้วเดี๋ยวพอเซ็นครบแล้วนะครับจะถือ MOU ขึ้นมาเพื่อถ่ายภาพแล้วก็มีสักขีพยานยืนอยู่ด้านหลังนะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตพยานนะฮะก็จะมีกฎบัตรทุกท่านท่านดรแดนแล้วก็กฎบัตรกับเครือพันธมิตรทุกท่านนะครับ นะฮะหลายๆท่านที่ที่มาร่วมงานที่มีโลโก้อยู่บน เวทีนะครับ โอเคครับ ก็ผมก็ไม่เคยเซ็นอะไรก็แล้วครับก็ท่านมารุท่านนำเลยครับโอเคครับ
ในเอกสาร MOU จะมีเซ็นทั้งหมดอยู่ห้าท่านด้วยกันนะครับ มีเซ็นอยู่ห้าท่านด้วยกันอยู่บนเวทีนะครับ เมื่อเซ็นครบแล้วนะครับเดี๋ยวเอกสารจะอยู่ที่ท่านละหนึ่งฉบับนะครับท่านละหนึ่งฉบับเพื่อที่จะถ่ายภาพนะครับ ครับ ถ้าเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้แต่ละท่านนะครับ ขอเรียนเชิญอาจารย์ถาปนานะครับเป็นผู้แทนกฎบัตรไทยนะครับมีเป็นพยานด้วยครับ ท่าน เชิญท่านท่านวิชัยนะครับ เชิญท่านวิชัยนะครับผู้แทนกฎบัตรไทยแล้วก็อาจารย์ถาปนาแทนผู้แทน Be Healthy เป็นพยานอีกฮะมีมีสองสองเลยเชิญสองท่านเลยครับ
เอ่อ
ท่านปิตินะครับเชิญครับเชิญครับเป็นพยานนะครับ หนูไม่ให้เซ็น เดี๋ยวก็เซ็นทีหลังก็ได้นะครับ
เดี๋ยวเซ็นทีหลังก็ได้ครับเดี๋ยวผมขอเรียนเชิญท่านแสดงครับเชิญข้างหลังครับเอ่อกดบัตรทุกท่านมบุมพยัคฆ์ทั้งสี่ท่านครับเชิญครับ
คุณแท็กนั่ง
มพยัคฆ์ทั้งสี่ท่านครับเชิญกดบัตรทุกท่านเลยครับด้านหลังครับ
คุณแท็กนั่งนี่
จากขีพยานครับ
ครับเดี๋ยวถ้าพร้อมนะครับ ตรง MOU ต้องถือขึ้นไหมครับอาจารย์ถาครับ ถือเอาปกนะครับถือปกปกปกนะครับ เอาเนื้อในก่อนครับเอาเนื้อในแล้วค่อยปกเอาเนื้อในก่อนนะครับ ตั้งฉากหน่อยนะครับ ขอปิดนะครับขอปิดแต่นี้โชว์หน้าปกนะครับโชว์หน้าปก ครับขออนุญาตถอดถอดหน้ากากได้ไหมครับสักหนึ่งภาพ หรือว่าไม่ต้อง อ่าเรียบร้อยนะครับไม่ต้องนะครับ ครับขอไปจะไม่สวยนะครับ <laughs> ขอบพระคุณครับทุกท่านครับขอบพระคุณครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับการประชุมของเรานะครับพิธีการลงนามนะครับข้อตกลงความร่วมมือ MOU โครงการพัฒนาเครือข่ายเวลเนสระหว่างนะครับระหว่างชนชีวาเวลเนสกับมหาลัยบูรพานะครับ กฎบัตรไทยของเรานะครับและก็กลุ่มพันธมิตรเครือข่ายนะครับโครงการพัฒนาการปลูกกัญชาระบบแอโรโปนิกนะครับสกัดและแปรรูประหว่างบริษัท Blooming Success จำกัดและมพายัพนะครับในวันนี้ก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมกันในวันนี้นะครับด้วยความเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับทางชนชีวาได้เชิญทุกภาคส่วนมาร่วมกันนะครับ สำหรับการประชุมตรงนี้นะครับก็คงต้องขออนุญาตนะครับยุติการประชุมและการถ่ายทอดสดลงไว้เพียงเท่านี้นะครับส่วนสักขีพยานนะครับสักขีพยานก็เซ็นกันให้ครบนะครับเซ็น